สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับวันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันนะจะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวเหรียญของตัว Dogecoin นะว่ามีมุมมองสถานะคลื่นอะไรบ้าง แล้วก็ไอเดียในการเทรดอะไรบ้างนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับหลังจากที่คราวก่อนนะเราน่าจะคุยกันเมื่อปลายปีที่แล้วนะผมได้อัปเดตตัว Dogecoin ไว้นะครับก็เราก็ได้ buy มาในโซนเนี่ยครับตรงโซนเนี้ยนะครับใครที่ได้ buy มาก็น่าจะได้ ลุ้นช็อตนี้อย่างน้อยก็คือเป้าเราแล้วก็ลุ้นมาถึงบนนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีโซนแนวต้านที่เราให้ไว้เนี่ยมันก็มาติดนะเนี่ยพอมันพอมันลงมาโซนแนวรับแล้วดึงมาโชว์แนวต้านมันก็มีการย่อสุดท้ายก็ทะลุขึ้นมาแล้วก็มามาโชว์ตรงนี้แล้วก็มีการย่อ ก่อนที่ทะลุขึ้นไปนะครับก็ใครที่ ได้เล่นรอบที่แล้วน่าจะพอได้กำไรช็อตนี้อยู่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดู อัปเดตสถานะคลื่นตอนนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจเปิดพอร์ตนะครับอยากจะเข้า มาอยู่ในกลุ่มด้วยกันหรือว่าอยากจะลองเทรดคริปโตนะครับอยากจะเข้ามาในกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มฟรีนะครับในการพูดคุยแผนก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับตรงนี้นะครับ กดคำว่าแสดงเพิ่มเติมในตอนตรงใต้คลิปนะครับหรือว่าคลิกลิงก์ ตรงหลัง TikTok ก็ได้ตรงนี้ก็จะมีกลุ่มเข้ามาพูดคุย แผนนะก็คือฟรีนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใครสนใจก็ลองอ่าทักเข้ามาได้นะครับ ทีนี้เราอัปเดตมุมมองของตัว Dogecoin ในภาพของ Time Frame Month นะครับ มุมมองเดิมที่เราตามกันอยู่นะครับหลักๆเนี่ย จะมีด้วยกันอยู่สามเคสก็คือขา ตัว ending นะครับก็คือเด้งขา D และลงขา E แล้วก็ non จบ แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือเคสที่ non ยังไม่จบก็คือ rebound ขา X นะครับ ขา X อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาคร่าวๆนะครับแบบเร็วๆนะครับ ก็คือเคสที่เป็นในส่วนของตัว ending ก็คือเรามองว่า ตรงนี้ก็คือจบไปแล้วหนึ่ง หนึ่ง cycle ใหญ่ตรงนี้ก็คือขาที่สองหรือว่าขา A ใน การย่อมาแล้วมองว่าตรงนี้ลงเป็น ending ก็คือลงเป็นขา A rebound B แล้วตรงนี้คือขา C แล้วตรงนี้คือขา D ตอนนี้อาจจะลง ขา E นะครับซึ่งดูแล้ว ตัว Dogecoin เนี่ยถ้าเทียบกับเหรียญอื่นๆที่วิเคราะห์มาเนี่ยรู้สึกว่ายังขึ้นช้ากว่าตัวอื่นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าขึ้นไปก่อนนะดูแรงขายยังเยอะอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้นะมุมมองนี้ยังได้ลุ้นอยู่เพราะว่ายังมีแท่งแดงแท่งเนี้ย อาจเป็นตัวบอกว่ายังมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับอันนี้เป็นมุมมองที่หนึ่ง แล้วก็ในมุมมองที่สองนะที่ที่ผมให้น้ำหนักอีกเคสหนึ่งก็คือเคสที่ยังไม่จบเหมือนกันก็คือมองว่าตรงเนี้ยไม่ได้เป็นตัว ending diagonal เป็น non แทนคือลงเป็น A rebound B แล้วลงมาเป็น C แล้วตรงนี้คือขา X ทีนี้ถ้าเราเทียบถ้ามันเป็น non นะปกติมันจะไม่ควรเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด อ่ะไม่ควรเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างน้อยก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งตอนนี้ถ้าให้น้ำหนักของ non เนี่ยไอตัวปลายเนี่ยมันไม่ถึงนะครับ ที่จะเป็นมุมมองนี้นะ แต่ก็ยังเป็นไปได้อยู่นะ เพื่อที่จะลงขา A B C ชุดหนึ่ง ซึ่งเคสนี้จะลงโหดกว่าอ่ะภาพประมาณนี้ แล้วก็เคสที่สาม เป็นเคสที่มองว่า non ชุดเนี้ย ลงมาแค่สองชุดก็คือจบแล้วลงมาเป็นขา A rebound B ลงขา C แล้วก็จะไม่มี new low แล้วตัวนี้คือการขึ้น new cycle ซึ่งอาจจะจบ A ใหญ่ นะครับ แล้วตัวนี้อาจจะเป็นขึ้นขา B ใหญ่ หรือว่าขึ้นสามในอนาคต ซึ่งเราค่อยไปว่ากันอีกทีนึงอ่ะภาพใหญ่มองประมาณนี้ ทีนี้เราเจาะมาดูภาพ สั้นๆนะครับใน time frame ที่ลง พอเราเปิดมาดู time frame มันนะครับ เราจะเห็นว่าตอนเนี้ย ถ้าเราตามว่ามุมมองนี้คือขา D เพื่อลง E นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยขา D เนี่ยน่าจะจบแล้วแหละ ตอนนี้อยู่ที่ว่ามันจะลงขา E หรือยังนะครับ ขา E ซึ่งเป็นขาสุดท้ายที่จะกลับขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการเบรกหรือเปลี่ยนมุมมองเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเป็นมุมมองของการขึ้นมันก็จะมีเคสที่เราตามอยู่ก็คือเป็นเคส non ในเคสที่จบนะครับ ถ้ามีเวลาใครที่สนใจในส่วนของ Elliott Wave ก็ เราไปชมคลิปของวันเสาร์ได้ นั้นจะมีการพูดคุยแบบละเอียดนะครับ ทีนี้ ถ้าเรามองตัวนี้คือขาลงใช่ไหมเราเห็นตอนนี้เราเห็นแท่งแดงมาเป็นหนึ่ง segment เนี่ยยาวมาเป็นสองแท่งเห็นไหมหนึ่งแท่งสองแท่ง ผมก็เลยมองว่าตรงนี้เรากำลังอยู่ในคลื่นปรับ ซึ่งตรงนี้ถ้า B D มันคือรหัสสามใช่ไหม E คือรหัสสามตัวนี้อาจจะเป็นแค่ขา A และ rebound B นะครับ อันนี้ก็คือขา D ใช่ไหมอันนี้คือขา E เพื่อลงขา C หรือเปล่า ต้องดูนะถ้า B ชุดนี้วัดทั้งชุดนี้ไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ระวังเจอขา C ที่ปรับลึกนะครับภาพมองประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ระยะกลางก็มองว่ามีโอกาสที่จะจะลงต่อได้ แต่ระยะสั้นเนี่ยอาจจะยังลุ้นฟื้นตัวต่อได้นะครับ ก็ต้องไปดูว่าจะฟื้นได้ประมาณไหน พอเจาะมาดู time frame week นะครับ time frame week เนี่ย เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยจากจุดที่เรา mark เนี่ยตรงนี้ก็คือ มองว่าตัวนี้ก็คือขา A ใช่ไหมตอนนี้เราก็มองว่าตัวนี้คือ B ซึ่ง B เนี่ยอยู่ที่ว่าชุดนี้จะปรับลึกขนาดไหน ถ้าปรับลึกถ้าวัดทั้งชุดแล้ว ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ระวังเจอขา C ที่ผมบอกว่าอาจจะมี new low ก็คือ C ลึกนะครับ ก็คืออาจจะเป็นการลงของขา E นั่นแหละ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราอยู่ในช่วงของการ sideway ของขา B นะครับ ซึ่งอาจจะเทรดยากนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นชุดนี้ถ้ายังไม่ได้ เบรกโซนที่ผมบอกก็ยังลุ้นที่จะลงต่อได้ ชุดนี้มองว่ายังเป็นการปรับลงต่อ แต่ถ้าเกิดว่ามีแรงซื้อมีแท่งเขียวกลับเข้ามา กลับเข้ามาอย่างเนี้ยมุมมองอาจจะเปลี่ยนก็ได้ เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นอย่ายึดติดครับ เราก็มีมุมมองเผื่อไว้แล้ว พอเราดับมาดู time frame week เราเห็นว่าตัวนี้มีก็มี หนึ่ง segment สอง segment นะครับเดี๋ยวเรามาซูมดูตรงนี้จุดเริ่มต้นของ segment ตรงนี้นะครับว่ามัน โอกาสที่มัน rebound ไปเนี่ยจบหรือยัง นะครับ จาก week เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวนี้ก็มีหนึ่ง segment สอง segment นะครับ ซึ่งอาจจะจบแล้วก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นไม่แน่ใจว่าชุดนี้จะขึ้นมาเป็น impulse หรือว่า non นะไอ้ตรงขาที่ rebound ตัวเนี้ย ถ้าขึ้นมาเป็น impulse ก็อาจจะเป็นขึ้นหนึ่ง สอง ตัวนี้เป็นสามหรือเปล่า ตัวนี้เป็นการย่อของขึ้นสี่แล้วมีขาห้าอีกขาหนึ่งหรือเปล่า อ่ะ ตัวนี้ก็ยังลุ้นได้นะ อาจจะยัง rebound ต่อได้ แต่ถ้าตัวนี้ปรับลึกเนี่ยอาจจะเป็นแค่ A B C เพื่อปรับลงต่อภาพใหญ่ นะครับ และอาจจะทำให้ภาพภาพเล็กเสียทรงด้วยประมาณนี้ หรือว่าชุดนี้จะขึ้นเป็น A B C และปรับลงเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาดูก็คือมาดูว่าชุดนี้ มันจะย่อลึกประมาณไหนนะครับ แล้วเราก็ดับไปดู time frame ที่เล็กลงก็คือตรงนี้นี่คือจุดเริ่มต้นใช่ไหมไปถึง high เนี้ยนะครับ ไปดู time frame day นะครับ พอเรา drop มาดู time frame day นะครับ เราจะเห็นว่า จากจุดที่เรา mark นะครับ เราจะเห็นว่าที่เรามองว่าตรงเนี้ยคือขึ้นหนึ่งปรับสองแล้วตรงนี้คือสาม สาม x ใช่ไหมแล้วตรงนี้คือการย่อของขึ้นสี่ก็ขึ้นขึ้นห้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของการเป็นขึ้นสี่ตรงเนี้ยผมมองว่าถ้าใครตามมุมมองนี้ก็ยังพอลุ้นได้อยู่นะ เพราะว่าตัวนี้มันปรับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งชุดนะครับอาจจะขอโทษครับต้องเทียบกับสอง สองน่าจะจบตรงนี้ ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าสองจบตรงนี้นะ อยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถ้าจะลึกลงกว่านี้เนี่ยก็อาจจะ overlap เป็นแค่ไส้ได้นะ เราจะขึ้นขาที่ห้า แต่ถ้าลึกกว่านี้ขาห้าอาจจะไม่มี new high หมายความว่าไง หมายความว่าชุดนี้อาจจะเป็นแค่ A ย่อ B แล้วก็ขึ้นขา C และอาจจะจบชุดอะไรในภาพใหญ่ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อในภาพใหญ่อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังการปรับลึกของชุดนี้ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าตรงนี้มันจะปรับลึกมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้พอเราซูมมาดูถ้าเราใครตามมุมมองนี้อยู่ ถ้าชุดนี้ย่อมาแล้วไม่หลุดไอ้ไส้เทียนตรงนี้มีลุ้นที่จะเล่นชุดย่อชุดนี้นะเพื่อเล่นขาที่ห้าได้อยู่ แต่ถ้าหลุดอ่ะก็ให้มารอดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีจุดกลับตัวหรือเปล่าสำหรับใครที่จะเล่นหน้า buy นะ ส่วนหน้า sell หรือว่าหน้า short เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งว่า ถ้าหลุดถ้าเกิดว่าตรงนี้ระยะสั้นเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสย่อลงมานะ เดี๋ยวไปดู time frame สี่ชั่วโมง ตรงนี้พอเรามาดู time frame day จุดเริ่มต้นของของชุดนี้นะครับ ถ้าเรามองว่าตรงนี้คือสามนะ ย่อมาเป็นสี่เนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นสี่จบตรงนี้เลยหรือเปล่า แล้วตรงนี้อาจจะขึ้นห้าหรือตรงนี้อาจจะเป็นแค่ชุดขึ้นย่ออีกทีหนึ่งนะครับ พอเราดูแบบนี้ปุ๊บอ่ะเราเรา mark ไปเลยตรงนี้คือจุดจบนะครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นจุดย่อของของ segment ที่สองหรือเปล่าในภาพของ week อ่าตรงเนี้ยในภาพของ week อ่ะเรามาดูสี่ชั่วโมงครับ พอเรามาดูสี่ชั่วโมงผมก็เลยมองว่าโอเคมันมันเหมือนกับตรงเนี้ยมันเป็นหนึ่ง segment นะสอง segment สาม segment ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็น A B C แล้วก็จบสี่ไปแล้วก็ได้ ตรงนี้อาจจะกำลังขึ้นห้าหรือเปล่า ซึ่งต้องดูว่าตรงนี้มันทำตัวดีไหม ก็ดูชุดที่ย่อชุดนี้แหละ ย่อยกก็มีลุ้น แต่ถ้าย่อหลุดระวังระวังเจออาจจะเป็นแค่ขา x นอนชุดที่สองนะครับ เพื่อลง A B C ชุดหนึ่งก็คือสี่ยังไม่จบอ่านวางวางเงื่อนไขไว้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นส่วนตัวมองว่าถ้าย่อยกโลเนี่ยมีลุ้นที่จะเด้งได้อยู่แต่ในระยะสั้นเนี่ยมองว่ายังมีโอกาสที่จะย่อต่อนะครับ ย่อต่ออ่ะเราไปดูกรอบ ทีนี้พอเรามาดูหนึ่งชั่วโมงนะผมก็เลยมองว่ากรอบในการเทรดของ Dogecoin นะถ้าย่อมานะผมมีไส้เทียนตรงนี้ย่อมาในแนวรับระยะสั้นโซนเนี้ยถ้าไม่หลุดนะใช้จุดนี้เป็นจุดขายก็ได้อาจจะเล่นลุ้นเล่นขึ้นห้าก็คือเป้า high เดิมในโซนสีแดงด้านบน นะครับ อันนี้เป็น target แต่แต่ถ้าหลุดนะครับก็อาจจะมีโซนแนวรับด้านล่าง อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครรับความเสี่ยงได้ขนาดไหน ก็อาจจะรอดูจุดจุดกลับตัวก่อนนะ ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นหน้า buy หรือว่าหน้า long นะครับ ส่วนหน้า sell ถ้าเกิดว่าเด้งขึ้นไปไม่ผ่านโซนเนี้ย ผมมองว่าก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้อยู่นะชุดเนี้ยเด้งไม่ผ่านก็อาจจะลงต่ออาจจะมาหา low เดิมหรือมาหาเป้าด้านล่างอยู่นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นกรอบในการเทรดนะครับสำหรับ Dogecoin ถ้าย่อมาไม่หลุดแนวรับโซน ศูนย์จุดแปดศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์สาม แล้วก็แนวรับลึกๆเลยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหกสี่ห้า แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่สามเก้า แล้วก็แนวต้านระยะสั้นนะครับ ที่มองว่าอาจจะทำให้ราคาย่อคือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหกสาม แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์แปดสามสี่แปด นะครับ เหมือนทองคำมันจะทะลุ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็แนวต้านแข็งๆเลยก็คือมองตรงนี้ เพราะคิดว่าถ้าไม่ผ่านตรงโซนเนี้ยก็คิดว่าอาจจะมีการย่อมาโซนด้านล่างได้นะครับ แต่ถ้าเด้งมาตรงนี้ใครจะลุ้นเล่นก่อนก็เล่นได้นะครับ มองประมาณนี้ แล้วก็แนวต้านแข็งๆมองประมาณนี้สำหรับ Dogecoin น่าจะพอเป็นไอเดียในการเทรดได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ ก็ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านโชคดีในวันหยุดนี้แล้วก็เป็นเทศกาลตรุษจีนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ